ครับราศีฟิชชิ่งสวัสดีครับทักทายยามเช้านะส่งด่วนอีกแล้วนะครับแต่เช้าเลยนะครับนี่ครับ มองหน้าเดียวรุ่น8เซน N15 ลึก30ตาปลายทางจังหวัดกระบี่นะครับปลายทางจังหวัดกระบี่นี่นะครับชูสวยๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับก่อนส่งรีวิวก่อนส่งนะครับ ปลายทางจังหวัดกระบี่นะครับผมจังหวัดกระบี่นะครับขอบคุณมากเลยครับรุ่นนี้8เซนนะ8เซนลึก30ตา N15 นะครับ8เซนลึก30ตา N15 นะครับ ลูกค้า สอบถามมาได้เลยเบอร์โทรติดต่อก็ 083-725-0322 นะครับวันนี้ก็ แพ็คแต่เช้าครับแพ็คแต่เช้านะครับผมขอบคุณมากเลยครับทางจังหวัดกระบี่นะ นี่ครับสินค้าสวยๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ ก่อนส่งก็จะมารีวิวให้ดูกันก่อนนะครับ ปลายทางจังหวัดกระบี่ขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่ครับแพ็คแล้วนะครับตอนเช้านี้นะครับ เบอร์โทรติดต่อก็ 083-725-0322 ท่านจะได้มองดีมีคุณภาพกางง่ายไหลลื่นนะครับผมนี่แหละแพ็คก่อนส่งนะครับปลายทางจังหวัดกระบี่นะครับผมนี่เลยนะครับ สวยๆอย่างนี้ก่อนส่งนะครับผม นะครับ สินค้าถึงมือค่อยจ่ายตังค์เหมือนเดิมนะครับสินค้าถึงมือค่อยจ่ายตังค์เบอร์โทรติดต่อเหมือนเดิม 083-725-0322 วันนี้ก็ไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวก็มีสินค้าตัวไหนมาอัปเดตก็จะมาไลฟ์ใหม่นะครับวันนี้